คือเรื่องนี้เนี่ยนะครับมีคุณมิเชลนะครับซึ่งเป็นผู้ประสานงานของกลุ่มผู้เสียหายประมาณ 80 คน นะครับได้มายื่นหนังสือร้องเรียนที่พรรคเสรีรวมไทยนะครับโดยกับผมเองเนี่ย เป็นฝ่ายกฎหมายนะครับได้รับเรื่องไว้นะครับทางคุณมิเชลเนี่ย บอกว่าประชาชนได้รับความเดือดร้อนอย่างดังต่อไปนี้นะครับคือเรื่องแรก ถูกหลอกลวงนะครับว่าจะส่งไปทำงานต่างประเทศโดยเขาเรียกว่าบริษัททัวร์หรือบริษัทอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับมี 2-3 บริษัท โดยเขารับรองว่าจะส่งไปทำงานต่างประเทศโดยเรียกเก็บนะครับค่าเสียหายเรียกเก็บไปประมาณคนละ 80,000 หรือแสนกว่าบาทนะครับ โดยบริษัททัวร์พวกนี้นะครับอ้างว่าจะส่งเข้าไปในลักษณะว่าให้เข้าไปเป็นผีน้อยผีน้อยก็คือ เป็นในลักษณะว่า ท่องเที่ยวนะครับคือ ทำวีซ่าแบบท่องเที่ยวเข้าไปแล้วก็ไปถึงก็ไปหางานทำแล้วก็อยู่ที่โน่นเลยไม่มีใบอนุญาตการทำงานนะครับคือผีน้อย หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่า บริษัทนี้นะครับเก็บเงินไปแล้วก็ไม่ดำเนินการอะไรทั้งสิ้นไม่มีการส่งไปทำงานต่างประเทศจริงอย่างที่กล่าวอ้าง พวกนี้ได้รับความเสียหายประชาชนประมาณ 80 คนเนี่ยนะครับก็เลยไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อเจ้าพนักงานสอบสวน หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าทางบริษัทพวกนี้นะก็มาแจ้งความกลับ นะครับหาว่าหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ครับผมเองได้ตรวจหลักฐานเบื้องต้นแล้วเนี่ยนะครับยังไม่ได้สอบผู้เสียหายโดยแจ้งชัดแต่ว่ามีหลักฐานปรากฏว่ามีใบสลิปโอนเงินนะครับให้กับบริษัทดังกล่าวที่เขากล่าวอ้าง
นี่มีเช็คด้วย
มีครับมีใบสลิปโอนเงิน นะครับเสร็จแล้วก็มีหนังสือร้องเรียน มีหนังสือแจ้งความร้องทุกข์นะครับ ผมก็เห็นว่ามีหลักฐานพอเชื่อได้ว่าน่าจะได้รับความเดือดร้อนจริงนะครับและทางด้านคุณมิเชลและทางผู้เสียหายเองบอกว่า ไม่เห็นว่าใครจะเป็นที่พึ่งได้นอกจากท่านเสรีนะครับผมก็เลยได้ติดต่อผ่านไปทางท่านเลขานะครับคือท่านวิรัตคนนี้ นะครับเพื่อให้ติดต่อท่านเสรีโดยประชาชนมั่นใจว่า เมื่อมายื่นหนังสือที่ท่านเสรีแล้วนะครับ ท่านก็เป็นที่พึ่งยามยากของพวกเรามาโดยตลอด
คุณสุนทรเป็นตัวแทนผู้เสียหาย บริษัทก็เลยเซ็นเช็คให้คุณสุนทร
ค่ะ
แล้วก็เด้ง
ค่ะ
เด้งแล้วทำไงครับ ฮะ
เราก็เลยไม่ได้ตังค่ะ
นี่แนะนำให้ไปร้องพิธานไหม ฮะ
เขามาเขา คือประชาชนที่เดือดร้อนเนี่ยจะมาหาพวกเราประจำนะครับ
เราไม่มีอำนาจอะไร
ครับ
ให้พวกเก่งๆแม่งทำให้ ไงแม่งวันนี้เดี๋ยวรับเรื่องไปร้องแทน นะ บอกท่านเสรีฝากส่งมาให้ เขาก็มาวันนี้ นะ ใช่ไหม
แต่ทางผู้เสียหายเขาบอกว่าเขาหวัง
หวังพึ่งท่านเสรีค่ะ
ไม่เชื่อพิธาเลย
เขาบอก
ท่านเป็นตำรวจเก่าด้วยต้องรู้ช่องทางได้ที่ดีที่สุดแล้ว
แต่เบื้องต้นท่านรับเรื่องไว้ใช่ไหมคะ
อะไรนะ
รับเรื่องไว้ใช่ไหม
รับไว้แล้วก็จะให้พิธาก็ช่วยอีกแรงหนึ่ง
หมายถึงว่ารวบรวมพยานหลักฐานได้มากกว่านี้จะส่งต่อให้คุณพิธาใช่ไหมครับ
ใช่สิคือก่อนที่จะทำอะไรนะ อย่างสมมุติว่า เวลาเราจะฟ้องศาลเนี่ยนะ เราต้องเตรียมเอกสารให้ครบเลยแล้วก็ฟ้องเขา ใช่ไหม ศาลก็ถึงรับต่อถ้าเผื่อไปแล้วไม่นานศาลก็ส่งคืนเลยนะเขาไม่รับนะ แต่นี่เสรีพิศุทธ์ไม่ครบก็รับไว้ก่อน กี่รายทั้งหมดได้กี่โรงพัก กี่รายกี่โรงพัก สรุปมาให้ด้วยสิ ใช่ไหม อย่างสมมติผู้เสียหายบอก80รายใช่ไหม
ค่ะ
ชื่ออะไรบ้างเอาชื่อมาเลย
แต่ว่าทุกคนส่ง ที่ไปแจ้งความให้คุณมิเชลนะคะ
อะไรนะ
อยู่กับคุณอลิสกับคุณมิเชล
ไม่ใช่คือน้องเราเอาชื่อมาให้หมดเลย80คนที่อยู่80คน หมายเลขโทรศัพท์80คน อาจจะได้ไม่หมดก็แต่ขอให้ได้มากที่สุดนะใช่ไหม แล้วก็80คนเนี่ยไปแจ้งความไว้สถานีตำรวจไหนบ้างอ่ะเอาประจำวันมาหน่อยเริ่มต้นเป็นไง เท่านั้นเอง ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวก็สาวต่อได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ดูว่าตำรวจแล้วใครรับผิดชอบอยู่เนี่ย เดี๋ยวก็เริ่มประสานกับคนนั้นนะใช่ไหม แล้วบัตรประชาชนเนี่ยเป็นของใครมั่งรู้ไหมที่ใส่มาเนี่ย
ก็จะเป็นกลุ่มผู้เสียหายทั้งหมด ที่ติดต่อผ่านคุณมิเชลค่ะ คือทั้ง80คนเนี่ยเราไม่ได้รู้จักใครเลยทุกคนไม่รู้จักกันแต่เรามารวมตัวกัน สำหรับผู้เสียหายอย่างเงี้ยค่ะแต่ที่ติดต่อกันเลยในกลุ่มเราประมาณ 4-5 คน ที่เราติดต่อกันตลอดว่าเราจะมาหาท่านเนี่ยค่ะแต่อีกที่เหลือน่ะเราไม่รู้จักใคร แต่ทุกคน80คนเนี้ยติดต่อผ่านคุณมิเชลค่ะ
อะไร มี ชื่อมีที่อยู่โทรศัพท์มิเชลไหม
มีค่ะ
นะ เรื่องฝ่ายกฎหมายก็ไปประสานเขา ขอหลักฐานเบื้องต้นนี่ก่อน ใช่ไหมไม่งั้นเราก็ไปสาวต่อไม่ได้หรอก นะ คือพยายามว่า ให้ได้มากที่สุด
คือณตอนนี้ค่ะมีที่เหมือนกับว่าคนที่จะเอาจริงเอาจังอะค่ะจะเอาคนนี้ให้มารับโทษให้ได้เนี่ยมีประมาณ5คนค่ะ ขอรวบรวม5คนนะคะมาขอความช่วยเหลือจากท่านให้ท่านช่วยดำเนินการ
5คนนี้ใช่ไหม
ค่ะ
5คนนี้ไปแจ้งความไว้ที่ไหนมีรายละเอียดไหม
มีค่ะ
เตรียมมาหมดแล้วค่ะ
มาหน้าดูดิ5คนดูเอกสาร พอจะสืบสาวเราเรื่องได้ไหมจะได้เริ่มดำเนินการให้5คนนี้ก่อน
ท่านคะ ทำไมต้องส่งเรื่องไปให้คุณพิธาต่อคะ
เอ้าเขาจะเป็นนายกรัฐมนตรีนี่
แต่ตอนนี้เขายังไม่เป็น
อ้าวก็บอกเขาเป็นนี่ฮะ ใช่ไหม เขาบอกเขาเป็นใช่ไหม
มีโอกาสไหมคะท่าน
ไม่รู้ถามผมผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นะ
ท่านคะ อยากขอความช่วยเหลือท่านนะคะให้ ช่วยประสานทางสถานีตำรวจนะคะทางสถานีตำรวจสภ.บ้านเอื้อมอะค่ะ
อะไรนะ ได้คุณเอามาที่ห้าคนที่ว่าเดือดร้อนนี่ก่อนและอีก75คนก็ตามมาก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เอามาหน้ารับดูก่อน5คน
เดี๋ยว
ดูเอกสารเบื้องต้นก่อนที่เป็นไง
ครับเสร็จแล้วไปสอบข้อเท็จจริงข้างบนเดี๋ยวผมจะ
เอาละคือตอนนี้
เหมือน
จะดำเนินการต่อมันยังไม่ได้ให้เตรียมให้ครบก่อนให้พร้อมก่อนเดี๋ยวทางนี้เขาให้เขาดูเบื้องต้น ว่าจะพร้อมไงหน้าห้องนี้มันกว้าง
เท่าที่จะสามารถดำเนินการได้นะครับครับก็ขอขอบคุณสื่อทุกคนนะครับทุกท่าน ก็คงพอแค่นี้เนาะ